สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าครับ วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้จับประเด็นสิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าในรอบบ่ายครับผม วันนี้ที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเข้าไปดูช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง และเป็นช่องที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสนับสนุนทุกท่าน FC ทุกท่านเข้าไปชมไปดู ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง และอย่ากดข้ามโฆษณาช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง เพื่อเป็นรายได้ออนไลน์แก่น้องและครอบครัวของน้อง เพื่อไปนำใช้ประโยชน์สิ่งที่ดีๆ ต่อไปครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้เข้าไปดู วันนี้น้องและครอบครัวและพ่อๆ แม่ๆ พ่อฮักแม่ฮักทุกท่านนิมนต์พระอาจารย์หรือหลวงลุงมาฉันข้าวที่บ้านครับผม พี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดประทับใจที่สุดและประทับใจเสมอคืออิหยังวะครับ ประเด็นแรกคือนี่ไง ครอบครัวน้องมาแบบนี้ มาทำแบบนี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่คนรอบข้างพาทำเสมอ นั่นคือการทำบุญ ขอให้ว่างพี่น้อง นี่แหละครับ ผมจะบอกให้ฟังว่า ขอให้ว่าง น้องและครอบครัวพร้อมที่จะทำบุญเสมอ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีรายได้ก่อเกิดขึ้นมา จะเลี้ยงดูคนรอบข้าง ถูกต้องไหมครับ และนี่ไง เงินส่วนหนึ่งจะแบ่งไปทำบุญเสมอ สิ่งนี้ที่เป็นสิ่งที่ FC รวมถึงผมทุกท่าน ดูแล้วมีความสุขและประทับใจเสมอ คือสิ่งที่น้องทำบุญเสมอ สังเกตให้ดีนะครับพี่น้อง วันนี้น้องนิมนต์พระอาจารย์หรือหลวงลุงมาฉันข้าวที่บ้าน ฉันข้าวทุกอย่างปกติ มีอยู่ช่วงหนึ่ง หลายๆ ช่วงเลยที่ผมประทับใจ น้องถวายปัตตุปัจจัย ถวายซองแล้วครับผม น้องเดินเข่าหรือคลานเข่านะ นี่คือถ้าคนภาษาบ้านเราเขาเรียก ถ้าไม่ทำจนติดนิสัยจะไม่ทำแบบนี้นะ อย่างน้อยโอ๊ยปวดขาเดินไปทางอื่น แต่นี้น้องเลือกที่จะคลานเข่าหรือคุกเข่า เข้าไปหาหลวงลุงหรือพระอาจารย์ นี่คือเด็กโดนที่ถูกอบรมมาอย่างดี อบรมเป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าบางคนไม่เอาเลยจะไม่ทำแบบนี้ คือว่าง่ายนิสัยคนเฮานะ ทุกคนอ่ะโดนพ่อแม่สั่งสอนมาดี แต่ถ้าบางคนบ่เอาก็บ่มีประโยชน์ แต่นี้นี่คือศิลปินนักร้องที่พวกเรา FC ทุกท่านดูแล้วติดตามและประทับใจทุกครั้งก็คือสิ่งนี้ครับ คือ นี่คือเป็นข้างในน้องเลย อยู่ในจิตใจข้างน้อง ไม่อยากใช้คำนั้น มันเป็นคำที่ไม่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ น้องคลานเข่าไป ไปถวายพระอาจารย์ ประทับใจไหมครับพี่น้อง น้องทำบุญถวายพระอาจารย์ แล้วสิ่งที่ได้มาต่อจากนั้นคือสิ่งที่หลวงลุงพูด ถ้าทุกท่านเข้าไปดูช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะ ลำเพลิน Official ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งอะ ทุกท่านจะได้ฟังหลวงลุงพูด นี่ไง ผมกำลังจะบอกทุกท่านว่า คนรอบข้างสอนแบบนี้ไง น้องถึงได้เป็นแบบนี้ น้องถึงได้เจริญ ถ้าทุกท่านได้ฟังหลวงลุงพูด สุดๆ ผมฟังแล้วผมน้ำตาจะไหลอ่ะ อันนี้คือไม่ได้พูดให้แบบเวอร์วังอลังการ หลายๆ ท่านลองเข้าไปฟังดูนะ หลวงลุงพูดแบบกินข้างในเลยอ่ะ คือเป็นเด็กที่ เนี่ย นี่คือคำว่ากตัญญู เขาสอนอย่างนี้เลยนะ ผมยอมเลยว่าหลวงลุงสอนได้ดี ผมคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์หลวงลุงหรือพระอาจารย์ เพราะผมก็นับถือพระอาจารย์ตลอด ผมว่างจะไปกราบท่านตลอด นี่ไง ผมถึงเคารพพระอาจารย์หลวงลุงเสมอ เพราะอย่างนี้ไง ท่านสอนอย่างนี้แหละประจำที่ผมไป ผมจะได้ยินคำพวกนี้ตลอด หลวงลุงพูดแบบ คือนี่ไง คำว่ากตัญญูเลยแหละ สอนยังไงให้คนกตัญญูอ่ะ คนสอนยังไงคนให้เจริญรุ่งเรือง สิ่งแวดล้อมรอบน้องสอนกันมาอย่างนี้ น้องถึงได้ดัง FC ถึงได้รักไง ผมจะไม่ลงรายละเอียด ถ้าท่านได้ฟังคลิปช่องผมแล้ว ท่านสามารถไปฟังช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งได้เลย หลวงลุงสอนให้คนไม่หักหลังคน หลวงลุงสอนให้คนกตัญญู หลวงลุงสอนให้คนซื่อสัตย์กับคน ซื่อสัตย์กับคนมีแต่ความเจริญ หลวงลุงสอนไม่ให้หักหลังผู้ที่ให้กำเนิดเรา หลวงลุงสอนให้ไม่ให้น้องหักหลัง FC นี่ไง หลวงลุงสอนสิ่งเนี้ย ผมถึงบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่น้องทำไมถึงทำตัวแบบนี้มา จิตวิญญาณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาสอน สอนได้กินใจ สอนได้ลึกซึ้ง พูดในสิ่งที่แบบ โห ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดยาว พูดแค่นี้ เนื้อหาใจความเต็มเอียด ผมเชื่อเลยหลายๆ ท่านที่เข้าไปดูเหมือนผม ไปฟังเหมือนผม จะรู้สึกแบบ โอ้ ไม่แปลกใจเลยที่น้องเป็นคนแบบนี้ รอบข้าง พ่อแม่ รอบข้าง แม้กระทั่งหลวงลุงที่เคารพ แล้วผมก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมครอบครัวน้องถึงเคารพหลวงลุงขนาดนี้ ถูกต้องไหมครับ พี่น้องฟังแล้วรู้สึกเลยว่าหลวงลุงสอนได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไม่ต้องพูดเยอะ พูดแค่นี้จบ ประทับใจสุดๆ นี่คือการสอนคนให้เป็นคนที่ได้ดีมากๆ คนเราจะเจริญรุ่งเรือง อย่าหักหลังผู้มีพระคุณ โห นี่ไง คนเราถ้าปลูกฝังแบบนี้ทุกวัน จนทุกวันรับเข้าไปอยู่ในจิตใจอะ ยังไงก็ดี ยังไงก็เจริญ ทำไมน้องถึงชอบช่วยเหลือคน ก็นี่ไง คนรอบข้างสั่งสอนมาแบบนี้ คนรอบข้างสอนมาอย่างนี้ คนรอบข้างพาทำแบบนี้ นี่ไง แล้วเผอิญตัวเองเคยลำบากมา บวกตรงนี้แหละ บวกตรงที่ตัวเองเคยลำบากมา พอได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้เข้าไป น้องถึงได้เป็นคนแบบนี้ไง น้องถึงได้แคร์ทุกคน น้องถึงอยากช่วยเหลือคนที่ไม่มี สุดยอด ทุกบาททุกสตางค์ในการซื้อบัตรออนไลน์ก็ช่าง หรือกระทั่งโอนมาลัยออนไลน์ก็ช่าง ไม่มีเสียดายครับ นี่คือเขาเรียกต่อยอดบุญ ถือว่าเราต่อยอดบุญกับศิลปินที่เรารัก ประทับใจทุกครั้งครับ สิ่งที่ผมได้เห็น สิ่งที่ผมพูดไม่ได้พูดเพื่อชักชวนให้มันดูเวอร์วัง แต่นี่คือสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดจากใจ พูดจากช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คือนี่คือสิ่งที่สังคมต้องการ ทำดีคิดดีสิ่งที่ดีๆจะตามมา นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจสุดๆ ผมไม่แปลกใจเลยว่านี่คือสังคมที่ทำให้น้องเจริญรุ่งเรืองได้ คือผมพูดเสมอว่าในคลิปผมว่าถ้าน้องมีโอกาสน้องจะทำบุญเสมอ สิ่งเนี้ยเหมือนสิ่งที่มันอยู่ในอกในใจน้องมาแล้ว ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ก็มาจากตรงนี้นี่เอง พอได้ยินหลวงลุงพูด โอ้โห นี่ไง น้องจำมา คนที่เคารพมากๆ สอนสิ่งที่ดี เราก็รับฟัง ฟังแล้วไปทำแล้วดี น้องยิ่งเคารพมากๆ ประทับใจ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดยังไงก็ประทับใจ FC รักเลยแหละ ถ้าเป็นแบบนี้ไปตลอดสบายใจเลยแหละ ถ้าคนรอบข้างน้องเป็นแบบนี้ หลวงลุงยังพูดอีกเลยว่า มีท่านแม่ฮักท่านหนึ่งพูดถามว่า หนูจะรวยไหม หลวงลุงตอบเลย อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งยังไงก็รวย จริงใจต่ออุ๋งอิ๋งยังไงก็รวย ซื่อสัตย์ต่ออุ๋งอิ๋งยังไงก็รวย ไม่มีลำบาก หลวงลุงพูดเลย ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งคือกุศโลบายที่ดีมากของหลวงลุงที่พูดออกมา คนเราอ่ะ ต่อไปไหนก็ช่างอ่ะ ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณยังไงเราก็เจริญ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ถูกต้องไหมครับ แล้วเราก็ดีใจตรงที่ว่าหลวงลุงสอนไปอย่างนั้น พ่อแม่ฮักแม่ฮัก FC ก็จะรักน้องยิ่งกว่าไปอีก หลายท่านก็ เออ ต่อไปนี้ฉันจะซื่อสัตย์กับน้องนะ แต่ถ้าคนเรามันซื่อสัตย์จากข้างในมาก่อนน่ะ เราไม่ต้องไปเสแสร้งอะไรต่อเลย เราซื่อสัตย์มาก่อน แล้วทุกอย่างมันจะดำเนินการไปเอง ความซื่อสัตย์ของเรา ความจริงใจของเรามันจะดำเนินการไปเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย มาแบบใจก่อน ซื่อสัตย์มาก่อน จริงใจมาก่อน เหมือนพ่ออาชิตะอย่างเงี้ย พ่อลุงเนี่ย ความรักมาก่อน ความจริงใจมาก่อน เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม นี่ไง ความซื่อสัตย์ ความจริงใจจะทำให้เราดีและเจริญต่อไป ถูกต้องไหมครับ ถ้าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดสิ่งไหนไม่ถูก คอมเมนต์ได้เลย หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเป็นคนที่รับฟัง คนที่เตือนที่สอนเสมอ เพราะว่าน้ำอ่ะ มันไม่เต็มแก้วมันจะดี มันจะรับฟังสิ่งที่ดี บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ คนอื่นรู้ เรารู้น้อยกว่าคนอื่น เราก็ต้องฟังคนที่รู้เรื่องมากกว่าเรา ถูกต้องไหมครับ นี่แหละสิ่งที่ผมประทับใจ และสิ่งที่ประทับใจมากไปกว่านั้นคือ FC มาขอถ่ายรูปน้องเดินไปเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดคือมาจากอุดร นั่งรถตู้มาเยี่ยมญาตินี่แหละ คือ FC มา น้องรู้ FC มา นี่ใคร หัวใจน้อง FC มาก่อน แคร์ FC รัก FC เหมือนหลวงลุงสอนว่า ซื่อสัตย์กับ FC ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณแล้วเราจะดี น้องเดินไปเลย ถ่ายรูปกับ FC ทุกท่าน เป็นกันเอง หยอกล้อกับเด็กน้อย ยืนคุยกับผู้ใหญ่ นี่คือซุปเปอร์สตาร์ที่ติดดินและดี หลวงลุงพูดกับน้องเลยนะในคลิปว่า ตอนนี้เราทำดีแล้ว เป็นตัวของตัวเราต่อไป นี่ไง เราทำถูกต้องดีแล้ว หลวงลุงก็บอกว่าดีแล้ว เหมือนหลวงลุงบอกว่าบ้านดีแล้วก็ดีแล้ว ไม่ต้องทำอะไร ถ้าวันไหนสิ่งที่มันไม่ดี หลวงลุงจะติเอง จะพูดเอง ถ้าดีแล้วก็ทำต่อไป ทำดีแล้วไม่มีใครติ ดำเนินการเป็นตัวของตัวเองต่อไป นี่สิ่งที่หลวงลุงสอนมา น้องก็เดินไปเห็นไหม เดินไปถ่ายรูปกับ FC ถ้าหลายๆ ท่านดูช่องพ่อเอกแล้ว ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง นี่ไง ผมถึงพูดว่าความประทับใจที่เราได้เห็นและได้สัมผัสกับน้อง ปิติสุดๆ ผม โอ้โห ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม FC ถึงรัก ก็นี่ไง ต้นทางมาอย่างนี้ไง คนรอบข้างมาอย่างนี้ไง สิ่งที่ดีๆ ก็เลยตามมา FC ถึงได้รักไง ขอถ่ายรูปมาถ่าย น้องไม่ได้ว่า เอ้ย ติดธุระยุ่งอยู่ หลวงปู่หลวงลุงมา ไม่เกี่ยว ไม่มีข้ออ้าง FC มาแคร์ FC บางครั้งเหมือนถ่ายรูปก่อนกลับลำลาเนี่ย น้องไม่กลับเลยนะ ถ่ายรูปจนโอเค FC เรียบร้อยหมด น้องค่อยเดินลงเวที หรือไม่ถ้าไม่คอนวอยเก็บเวทีจริงๆ อ่ะ จึงขออนุญาตนะ เขาเก็บเวทีแล้วเนี่ย น้องจะไม่ลงง่ายๆ เนี่ยคำว่าแคร์รัก FC หลวงลุงบอกว่าอย่าทรยศต่อ FC นี่ไง น้องก็ทำอยู่นี่ไง ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้องถึงรัก FC ขนาดนี้ ถูกต้องไหมครับ สุดท้ายท้ายสุดครับผม ถ้าสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดแล้วถูกต้องถูกใจ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีไม่ถูกต้องคอมเมนต์บอกได้ด้วย เดี๋ยวผมนำไปปรับปรุงแก้ไข สุดท้ายท้ายสุดขอให้ FC ทุกท่าน FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน อยู่ดีมีสุข มีความสุขความเจริญตลอดไปครับผม สวัสดีสวีดัสครับ